ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์ พระคมสันอุควาโทโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
ก่อนที่เราจะได้ น้อมถวายรัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ เดี๋ยวเรียนเชิญทุกๆท่านได้หลับตารวมใจกันแป๊บหนึ่งกันนะ เพื่อให้เราเนี่ยได้นึกถึงบุญได้ทบทวนบุญกันทุกๆตั้งตั้งแต่เช้าที่เราได้ทำมาทุกๆบุญ นึกถึงบุญที่เราได้ตั้งใจสั่งสมมาทุกๆบุญเลย ให้เป็นดวงบุญที่ใสสว่าง เป็นความรู้สึกที่มีดวงบุญที่ใสสว่าง ทุกครั้งที่นึกถึงเราก็จะยิ่งปลื้มยิ่ง มีความสุขใจ บุญที่สถิตอยู่ที่ศูนย์กลางกายก็จะคอย หล่อเลี้ยงเรา ยิ่งนึกถึงดวงบุญก็จะยิ่ง โตขึ้นใหญ่ขึ้นสว่างขึ้น บุญก็จะคอยหล่อเลี้ยงเราปกปักรักษาเรา ทุกครั้งที่เรานึกถึงบุญเราก็จะยิ่งปลื้มใจปิติใจ ในขณะเดียวกันที่เราทำสมาธิไปด้วยนึกถึงบุญไปด้วย ใจของเราก็จะมีความสะอาดบริสุทธิ์ไปด้วย จะได้เป็นภาชนะในการรองรับบุญที่กำลังจะเกิดขึ้น สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีกล่าวคำถวาย รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ สำหรับผู้แทนนำกล่าวถวายในวันนี้คือ กัลยาณมิตรนภา วรรณพิรุณเรียนเชิญค่ะ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกะโรมะเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัม
สัมมาสัมพุทธัสสะ
มา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
รัตนปุปผานิ
รัตนบุปผานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
รัตนปุปผานิ
รัตนบุปผานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ก็ขออนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรนภาแล้วก็ยอดกัลยาณมิตรยอดนักสร้างบารมีทุกๆท่านในวันนี้ด้วยจ้า ก็ การที่เราได้สั่งสมบุญทุกๆวันเนาะ ก็เป็นการสั่งสมนะสิ่งที่เราเองเนี่ยจะต้องเอามา สู้รบปรบมือกับ ความทุกข์นะที่ ทำให้เราเนี่ยยังต้อง ต้องไปอีกไกลเหมือนกันนะกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรมเนี่ยเราต้องต่อสู้กับเรื่องราวของพวกนี้อีกเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นอาสวะกิเลสภายในใจของเราเองก็ตามที่ทำเป็นต้นเหตุของทำให้เกิดทุกข์นะทั้งมนุษยชาติเลยทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ยซึ่งบุญนี้แหละก็จะเป็นสิ่งที่จะสามารถเอามาสู้รบปรบมือกับอาสวะกิเลสนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็จะต้องสั่งสมบุญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกๆวันนะอย่าได้ประมาทในการสั่งสมบุญแม้แต่นิดเดียวนะมีบุญอะไรเราก็ทำทุกๆวันนะอย่าได้อย่าได้ อย่าได้คิดว่าอ๋อเราทำบุญมาเยอะแล้วนะต้องต้องทำ บ่อยๆทำเนืองๆทำถี่ๆนะทำทุกอนุวินาทีเลยเนี่ย บุญที่ทำได้ง่ายๆเนี่ย ที่ทำได้ง่ายๆเลยนั่นก็คือบุญที่ เราเนี่ยแค่นึกถึงพระรัตนตรัยเนาะนึกถึงพระรัตนตรัยนี่ก็เป็นบุญมหาศาลเลยนะเพราะว่าการที่ใจเราเกาะเกี่ยวอยู่กับพระรัตนตรัยเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยใจของเราเนี่ยจะค่อยๆสะอาดบริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะยิ่งนึกถึงบ่อยๆนะยิ่งนึกถึงถี่ๆหลวงพ่อท่านใช้คำว่าให้เรานึกบ่อยๆนึกถี่ๆนึกเนืองๆแม้การปฏิบัติธรรมเราเองก็ยังต้องนึกองค์พระภายในใช่ไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นการทำบุญง่ายๆด้วยการนึกนี่ก็เป็นบุญมหาศาลมากๆนะเป็นบุญที่เราเองเนี่ยประมาณไม่ได้เลยนะว่าการนึกถึงพระเป็นยังไงการนึกถึงการนึกถึงพระเนี่ยมีอานิสงส์มากขนาดไหนบางท่านเนี่ยบางท่านเนี่ย ปิดอบายได้เลยเนาะก็มีเคสหนึ่งเนี่ย เคสหนึ่งก็โชคดีมากเลยนะที่เราที่กัลยาณมิตรของพวกเราเนี่ยรู้จักหลักวิชานะก็ไปบอกกล่าวนะคนหนึ่งเป็นโยมคนหนึ่งที่เขากำลังป่วยนะ วันทั้งวันเนี่ยเขาเขาทุกข์ทรมานอยู่กับอาการป่วยตลอดเลยจนไม่รู้ว่าเขาจะแก้ไขมันยังไงนะก็ไล่ได้แต่ร้องโอยโอยโอยนะแต่โชคดีมากเลยที่ยอดกัลยาณมิตรของพวกเราเนี่ยเอาข่าวเนี้ยไปบอกเอาข่าวนึกถึงพระรัตนตรัยเนี่ยไปบอก นะทำให้อาการป่วยของเขาเนี่ยค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้น แต่นะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ต้องละสังขารไปนะก็คือต้องตายไปนะแต่ ด้วยอานุภาพที่ทำให้เขานึกถึงพระรัตนตรัยเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งโมเมนต์หนึ่งที่ทำให้เขาหลุดจากความรู้สึกอันทรมานนั้นนะแล้วก็ ผ่านพ้นจากความทรมานแต่ว่า เขาก็ไปด้วยอาการที่มันสงบนะแต่ก่อนหน้านี้ก็คือโอยโอยโอยร้องปวดทรมานมากๆนะแต่ว่าในช่วงที่ไปเนี่ยก็คือไปด้วยอาการที่สงบนะแบบนี้ก็จะถือว่า ไปค่อนข้างดีนะก็มีสุคติเป็นที่ไปนะเพราะว่าใจเนี่ยก็เกาะเกี่ยวอยู่กับพระรัตนตรัยนะเพราะฉะนั้นนะการที่เราได้มาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ทุกๆวันเนี่ย ได้เอาดอกไม้มาบูชาแม้เราอยู่บ้านเนาะ แค่เรามีดอกไม้แล้วก็นึกถึงแล้วก็อาจจะวางไว้ที่หิ้งพระหรือว่าวางในห้องพระหรือหน้าหลวงปู่ก็ได้แล้วก็นึกถึงเจดีย์ด้วยก็เปรียบเสมือนว่าเราเนี่ยได้น้อมบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ด้วยตัวเองทุกๆวันนะอันนี้ก็จะเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้หลวงพี่ก็ขออนุโมทนาบุญนะกับกัลยาณมิตรนภาแล้วก็ยอดกัลยาณมิตรที่เราเองเนี่ยได้มาสร้างบุญสร้างบารมีนะ ทุกๆวันเลยก็ขออนุโมทนาบุญด้วยจ้า แล้วก็ในวันนี้เองนะก็เป็นวันแรกเลยที่ได้ มีการเดินพระธรรมยาตราเนาะซึ่ง ทัศนานุตริยะเนี่ยเราได้ยินกันบ่อยๆได้ยินกันทุกปีเลยก็อยากจะฝากอีกครั้งนะว่า แค่เรานั่งอยู่ที่บ้านนะดูซูมแล้วก็มีจิตเลื่อมใสมีจิตที่เป็นกุศล กุศลก็เกิดขึ้นกับพวกเราเนี่ยมากมายมหาศาลนะก็ วันไหนที่มีกิจกรรมพิเศษก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมทางซูมกันเนาะก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะจ๊ะก็ขออำนวยอวยพร ให้ทุกท่านให้มีความสุขทั้งกายทั้งใจ เดินทางไปที่ใดให้สะดวกให้ปลอดภัยให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ปลอดภัยจาก ภัยทั้งหลายทั้งปวง ปัญหาอุปสรรคใดๆก็อย่าได้มากล้ำกราย ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศล ขอให้ความปรารถนานั้นจงสำเร็จผลได้อย่างง่ายดาย ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติที่สุดแห่งคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขและได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ให้มีสมบัติเหลือกินเหลือใช้เหลือเอาไว้สร้างบุญสร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติ ปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายไปทุกภพทุกชาติ ติดตามหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไปสร้างบุญสร้างบารมีทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเธอ เดี๋ยวเราตั้งใจบูชาพระกันนะจ๊ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์ พระคมสันอุควาโท โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
อนุโมทนาบุญด้วยจ้ะ